สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว มาแล้วจ้าสายไหมมณีรัตน์คลอดลูกชายคนที่สองทายาทออดี้เมืองไทย หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสักพักสำหรับนางเอกสาวสายไหมมณีรัตน์ที่ทำหน้าที่คุณแม่ดูแลน้องสันสันและเป็นภรรยาดูแลสามีหยางหยางธีรคุปธรรมมณีวงศ์นักธุรกิจหนุ่มทายาทออดี้ไทยแลนด์ แถมตอนนี้สายไหมยังขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสาว สายไหมได้เผยข่าวดีคลอดลูกชายคนที่สองเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาที่ผ่านมาเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ณโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทพร้อมตั้งชื่อว่าน้องเทียนเทียนหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่าชังไม่เบา โดยสาวสายไหมได้อวดภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกพร้อมระบุว่ารายงานตัวครับผมเทียนเทียนทีทัพ ธรรมมณีวงศ์ครับ ชื่อเล่นผมเป็นภาษาจีนแปลว่าแผ่นฟ้า เข้าเซตกับพี่สันสันและป้าป้าหยางส่วนมาม่าสายไหมไม่เข้าพวกกับใครฮ่าฮ่าฮ่าดีใจที่สุดที่มีลูกมาเพิ่มความรักเติมความอบอุ่นให้ครอบครัวเรา รักมากแล้วเนี่ย ลูกเอ้ย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ